เจออาจารย์ก็มีบุญแล้ว
ติ้งถ่ายอะไรมันบอก
เส้นตรงหน้ารถได้เลยไหมครับ
อาจารย์หน้า
แอฟริกาสีแดงนะครับแอฟริกาวินสีแดงครับ
เจอรถ
ปลอดภัย
ครับ คันได้ไหมครับอาจารย์
นี่รุ่นเดียวคิงกันเลย
ครับ
คนนคร
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
เงียบ โอ้ย ยอดนี่เอาให้คุ้ม ยอด 5 วันน่าจะ5 วันได้
มา5 วันแล้ว
ไหนๆก็ครบ
5 วัน
ทำไมก็อาจารย์
ก็เดี๋ยวต้อง
วันนี้ไปไหนต่อ
วันนี้นอนนี่ครับ
นี่นอน
อาจารย์เอาให้คว่ำเลยนะครับไปนี้ มันค่อยขัง
กล้องใครกล้องใคร
ให้พี่เขาถ่ายครับ น้อยน้อยกล้องน้อย
เอา ผมมีไฟไทยบ่เมื่อกี้นี่
ลุงตู้กล้องลุงตู้ ไอ้นี่กล้องเกี้ยกล้องให้พี่เขาเดี๋ยวพี่เขา
ลุงตู่ปีนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลุงตู่
นี่70
ลุงตู่ยังแจ๋วอยู่
ลุงตู่
นี่70อ่ะ
ลุงตู่ลุงตู่ กล้องลุงตู่
แจ๋วอ่ะ
เก็บแต้มทุกสนามครับคนนี้ครับ
แน่ว่ะแน่ว่ะ
ครับผม1 2 3
แก่ที่สุดใน
2ขอบคุณครับ เช็คครับเช็คครับขอบคุณครับเชิญครับ
ขี่รถ